จากมันก่อน
บอกแล้วมันลึงกับไป
หนีแกของไว้ปะนะมาบ้านนั่น
แล้วแต่แม่อองทรงให้บ่บุ
โอ้ยหนีหนีบอก
มันเกี่ยวหยัง
โอ้โห
หนี
ตูดเธอใหญ่มาก
อย่าไปจับตูด เดี๋ยวมันจะตด
กูย่านออง
คืนกระโดดคืน
โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ถ้ามันถ้ามันถ้ามันแลนมันก็แค่โดดลงแม่ฝน
โดดลงแบบกิ่งลงเด้
เร็ว
เดี๋ยว
มี
เดี๋ยว
ยามันสิสุกแบบเดียวอ่ะ
ห่างกันจังได
พี่ฝนมันหนักเมื่อกี้ตัวมันโยก
เอาโทรศัพท์ไปก่อน
ๆไอ้ถอย ถอยไปทางนู้นลูก
เดี๋ยวเปล่าโทรศัพท์ออกก่อน
เอา
ห่างกันแท้เนอะ
แตกเป้า นี่คือแตกการแตกเป้าของจริงนะ อันนี้คือควาย
แป้งเดียวไหม
เดี๋ยวเฝ้า
ควาย
เออ เดี๋ยวเฝ้า โอ้ยบ่มีบันไดบ่เนาะ
อุ้ยฉันเหลือโตนเธอเหลือเกิน
โอ้ย
โตนมันหนัก
เอาก็ไปอยู่ดากพี่ฝนน่ะแม่ไอ้
มึงอายุด่ากูแม่ไอ้หนึ่งสอง
บอไปนี่แหละ
เอา
มี
เอา
ทาขึ้นคุ้ยนั่นแหม่สิไปเอาทาขี้ให้นั่นทายตอน
หนีไอ้อย่าบอกพี่ผลอีไทย
เดี๋ยว
เร็วเร็วควายหัน
เอาไหม
เออบ่ต้อง
เอาหนึ่งสอง
บ่แลน
ได้บ่
ได้ถ่ายวิดีโอ
กูยาก
เอาไอ้มาถ่ายไหมออง
เดี๋ยวเฝ้า เออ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 
เออเอา
ใช่เหรอ
ถ่ายไปเนี่ยแหละ
ทายทาขึ้นตอนขึ้นได้ตอนนั้นคุ้มขึ้น
ถ่ายวิดีโอตอนสู้ขึ้นสิโอ้ยสุดแม่บ่ไปตันโอ้ยให้ขึ้นให้
อันแม่เห็นในอันหนังแล้วนี่แหละเขาใส่สูทนังซี่ละขึ้น
เดี๋ยว
เอาถ้าบ่คืนไอ้สิคืน
เขาใส่กระโปรงซี่ละขึ้น แต่ว่าเขานั่งอันนั่งอันหันเอาขาสองข้างพาด แต่เขาไม่ได้นั่งแบบนี้ก็ยังเอาเขานั่งแบบ
โอ้ย สุดน้องก็เป็นแต่บ่ให้คืนให้
ภาพบุรุษ
อ่ะระวังควยขวิดนะ
เร็ว
ว่าตอนสู้ขึ้นมันคือว่าทางดัง
เอาเข้าไปเข้าไปเดี๋ยวสิ
ไปยูดากได้เลย
เอาเข้าไปเดี๋ยวสิอยู่ดากเขานี่ล่ะเอาทาอยู่ดาก
บ่ให้เอาหัว
อยู่เป็นหยังเอาไปคือ
เออเออเออ
ไปคืนไปยูดากอีหลาไปยูดากแม่อองแล้วหัวเสียบลงทางคุณ คุณออง
ขึ้นรถออก
ว่าเดี๋ยว
ทางหัวเสียบลงทางคุณเด้อ
มามามา อันนี้
ๆโอ้ย
มึงดังอีหลี
หนีอ่ะเรียนฟีดเดียวคือจังตอนนั้น
หัวเสียบลงทางคุณ
เอาขึ้นไปไหม
กูว่าแล้วจัง
เอา
เหมือนบ่นั่นดอก
เอามา
เออไป
เจ้าของโดดมาขึ้นดิวะ
กูบอกแล้วอย่าหัวเรอดแต่กู
โอ้ย
เจ้าของโดดมาขึ้นดิ
ยูดากโลดอ่ะ
เอาเออเอาอยู่ได้
เออมันอยุติเสืออยู่ เอาไทยไอเอาสูตรงาม
ชูสองนิ้ว ชูสองนิ้ว
ดูดีๆเอาหัวเนี่ยนั่งดีๆเออ
ๆนี่บัก
เร็วเร็ว
นั่ง เอา
มีด้วยตัวนั่น
ได้ไปดิ
มันบัว
คันในทายอยู่ได้แล้วนี่
มันตื่นสุดตู
เอ้ย
โอ้ย
มึงเฮ็ดให้หัวควายเตือนเนาะมันก็แม่นเนาะ
เออ
เร็วๆสิเล่นน้ำมันแหม
อ๋อขนมันมาลนอ่ะ
พุ่นน่ะไปขี่ควายดอนพุ่นน่ะไอ้
เอา
เว้ยเดี๋ยวมันจะไปหามันยี่พวงเอาแม่
นี่เด้ให้ยูดากอีหลาไปยูดากแม่ออง
บอยอย่าฟ้าวมันสิลงอันนี้โล
เอาก็ให้มันลงไปเลยแหม
มามานี่มานี่
ดึงมันขึ้นมาพี่
มันล้มก็ให้มันยางไปเลยแหละเนาะ มันก็ขึ้นทั้งหลังมันตัว
คือจังหนังกับพามันหยา
เออ
คนแก่นาง
ย่อย่อย่อ
ยอยอยอ
ตูน
แพทย์ออก
ดึงเข้าไปนะ
กูบอกแล้วจะหัวลอกกู
ถ่ายไหมไอ้ถ่ายวิดีโอไหมถ่ายอย่าง
วิดีโอค่ะ
ถ่ายวิดีโอดิเขาก็ถ่ายมันเป็น
เอาถ่ายภาพนิ่งก่อนไอ้พี่ผลอ่านวิดีโออยู่
ป้าอย่าไปขึ้นตัวนั้นมันวิ่งอย่างเดียวเนี่ยนะ
บ่ได้วิ่งขึ้นเป็นแนววางขึ้นตัวนี้
กูอยากว่าตัวนะ
เอาขันกล้วยบิดกล้วยอั่นฉิมไออองนี่
นี่อย่ามาเรียนละกล้อง
อันนี้คือ
แสดงว่าดังเลย
โอ้ยแผลมาถือกล้องดูบอบอบอ
ตรงนี้มันเกิดไปได้เนาะ
มา มา
อืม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 บอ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 
เว้ยตะกี้
โอ้ยดม
เร็วเร็วโรคจิตเนาะ
ไอไปถ่ายแม่ไปถ่ายภาพนิ่ง
เอาบัดนี้เอาเอากินยาเออพา
ไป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 ยัง
เอาไทย
ควาย นี่ละตัวมันจังบ่เจ็บว่าแต่ว่า ควาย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 ขาขัน
หนึ่ง
ไอได้ภาพ
ในละตัว
ไก่แต่คือบ่เข้า
งามไป
หนึ่งสอง
มันเห็ดหลังจุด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 
เออมึงก็เห็นงอกงอกแล้วกันมันไปกินหญ้าพาหญ้าไปกินหญ้าไปยางยาง
หนึ่งนะถ่ายรูปก่อน
มันเข้าวิดีโอ
นี่แม่สู
เอามันเข้าวิดีโอได้หรือมั้ย
หนึ่งสอง มันกดถ่ายได้อยู่ค่ะ อืมอืม
ชวดไปตามควายอะไรอีกมาได้แล้ว
เอาไอ้ก็ถ่ายวิดีโอ
เอามันกดถ่าย.